มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องมีการชี้แจงกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับภาษีที่ดิน
ค่ะ
ภาษีที่ดินปีหกห้าหกหกเนี่ยนะครับ เอ่อคือคือคนก็เข้าใจแตกต่างกันไปว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเอ่อ ยังโควิดอยู่เลยยังจะเก็บทำไมอะไรทำนองนี้นะครับชาวบ้านเดือดร้อนอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยนะครับแต่จริงๆถ้าไปดูรายละเอียดเนี่ย การจัดเก็บภาษีรอบนี้นะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย คนที่จะถูกเก็บเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆเนี่ยมีมีไม่มากนะครับถ้าคุณนันทิยาไม่มีบ้านไม่ถึง สิบล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านเนี่ยคุณก็ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรนะหรือคุณมีบ้านเป็นร้อยล้าน
ค่ะ
เลยเดือดร้อน <laughs> ไม่เดือดร้อนนะ
<chuckles> ไม่เดือดร้อนค่ะ
เรื่องนี้นะครับคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้ออกมายืนยันนะครับเรื่องของการที่ตอนนี้มีการแชร์ข้อมูลกันในโซเชียลซึ่งคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับอัตราการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับจึงขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยประกาศคงอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปีภาษีหกห้า ถึงหกหกในอัตราเช่นเดียวกับปีหกสามและหกสี่เพียงแต่ไม่ได้มีการปรับลดการจัดเก็บลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนปีที่ผ่านมาคือปีที่ผ่านมา สถานการณ์โควิดนะครับก็ลดลง
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือของเดิมมันก็ต่ำอยู่แล้วแต่พอมีโควิดหนักๆในรัฐบาลก็โอเคผ่อนผันนะครับช่วยภาระประชาชนลงไปนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในปีนี้ผู้เสียภาษียังคงได้รับการบรรเทาภาระในหลายกรณีเช่น ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่เจ้าของเป็นบุคคลธรรมดาและใช้ประกอบเกษตรกรรมจะได้รับการยกเว้นภาษีนะเป็นบุคคลธรรมดาและทำเกษตรยกเว้นภาษีให้ไม่ต้องเสียนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การจ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในปีหกห้าเมื่อคำนวณได้เท่าไหร่จะต้องจ่ายเต็มจำนวนเนื่องจากกระทรวงการคลังเขาก็มองว่าการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นรายได้หลัก ที่นำเข้าสู่ท้องถิ่น ซึ่งจากการที่มีการลดภาษีที่ดินลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสองปีก่อนหน้านี้ทำให้รายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ลดลงปีละ สามหมื่น ล้านบาทนะฮะ
อื
คือ
ม
คือถ้าไม่เก็บ นะท้องถิ่นก็ไม่มีเงินไปพัฒนา
ค่ะ
นะ สามหมื่นล้านบาทหายไปนะครับ
ค่ะ
นี้ในปีหกห้าเนี่ย ผู้เสียภาษีก็ยังคงได้สิทธิ์ในการบรรเทาภาระในหลายกรณีนะครับอย่างเช่นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เจ้าของเป็น บุคคลธรรมดาและใช้ประกอบเกษตรกรรมยกเว้นภาษีให้อาคิว่าไปแล้ว ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยที่เจ้าของเป็นบุคคลธรรมดาและมีชื่อในทะเบียนบ้าน ในวันที่หนึ่งมกราคมจะได้รับยกเว้น มูลค่าฐานภาษีไม่เกินห้าสิบล้านบาท
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าทรัพย์สินคุณไม่ถึงห้าสิบล้านบาทเนี่ยคุณก็ยังได้รับการยกเว้นตรงนี้นะครับแต่เป็นเฉพาะ กรณีเฉพาะเจ้าของสิ่งปลูกสร้างก็จะรับการยกเว้นมูลค่าฐานภาษีสำหรับสิ่งปลูกสร้างที่มีมูลค่าไม่เกินสิบล้านบาทนะ ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินที่มูลค่าไม่เกินห้าสิบล้านบาทหรือไม่เกินสิบล้านบาทแล้วแต่กรณีจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย
อื
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าโอ้โหดูที่คนยากคนจนแล้วคือชอบชอบมีดราม่าแบบนี้บ้านเราอ่ะ
ม คนส่วนใหญ่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยกับเรื่องนี้ค่ะ
คนส่วนใหญ่เนี่ยนะที่
ค่ะ
คือบ้านธรรมดาอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ผมปีนู้นก่อนโควิดผมไปเสียมา ยี่สิบหกบาท
ค่ะ
คอนโด
หลักสิบอะค่ะ
อ่ายี่สิบหกบาท
อ่า คือไม่ได้แบบต้องเสียกันเป็นหมื่นเป็นแสน
แต่ว่าแต่ว่ารวมค่าปรับแล้วร้อยหนึ่ง นะ
<laughs>
ก็ไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะนะฮะ
ค่ะ